สวัสดีครับอ่ากลับมากับอีกหนึ่งรีวิวนะครับผมสำหรับ Dahon ที่ เพิ่งมาในล็อตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผม ที่ผ่านมาเนี่ยผมรีวิวไปสามตัวแล้ว ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายสำหรับ Dahon ของล็อตที่เพิ่งเข้ามาแล้วกันนะครับผมอ่ะตัวนี้คือ Dahon Air Speed อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะถ้าเกิดว่าตัว Dahon Air Speed ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นตัวที่เราเคยขายกันมาแล้วเนอะประมาณสักปีที่แล้วนะครับผมรูปร่างหน้าตาก็น่าจะเหมือนเดิมนะอ่ะแต่ว่าเราเข้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน แต่ถ้าเกิดใครสนใจที่จะช็อปกับทางเราเนี่ย เรามีอีกช่องทางหนึ่งนะคือทาง Shopee นะครับผมทาง Shopee เนี่ยถ้าเกิด search คำว่า Bike Garden ใน Shopee ก็น่าจะเจอเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าลองไป search ดูกันได้นะครับอ่ะสำหรับ Dahon Air Speed ตัวนี้นะครับ จะ เดี๋ยวก่อน <laughs> เริ่มมึนแล้วอ่ะตัวนี้มันเป็นล้อ สิบหก นิ้วนะครับผมตัวนี้เป็นล้อ สิบหก นิ้วอ่า เป็นเฟรมโค้งสวยเลยมาสองสีนะ แต่เดี๋ยวเราไปดูอะไหล่กันใกล้ๆก่อนดีกว่า นี่ อ่ะ ตัวนี้เนี่ยมาเป็นล้อ สิบหก นิ้วมาเป็นล้อแกนปลดเรียบร้อยแล้วนะครับผมยางเนี่ยให้ สิบหก หนึ่งจุดห้า นะครับอ่าเป็นเฟรมอลูมิเนียม เฟรมโค้งอลูมิเนียมลักษณะนี้สวยนะครับผมหน้าตาดูดีนะครับ อ่ะจุดอ่า เบรกเป็น V เบรกนะครับ ตัวจุดพับเป็นจุดพับมาตรฐานของ Dahon เลย ให้มาค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับตัวจุดพับระบบของ Dahon เนี่ยมันเชื่อใจได้อยู่แล้ว มันเป็นระบบงัดที่เชื่อใจได้นะครับ นี่เลยจุดเด่น จานหน้า ห้าสิบห้า ฟันกะโหลกกวง เหมาะกับล้อ สิบหก มากอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ซื้อตัวนี้ไปมันไม่จำเป็นต้องไปอัพจานให้เป็นกะโหลกกวงแล้วมันมากับกะโหลกกวงแล้ว น้อยคันนะครับที่จะเห็น Dahon มากับกะโหลกกวง ตัวนี้มากับกะโหลกกวงเลยนะครับ ชุดขับให้มา เก้า speed เป็น Shimano Sora ด้วยนะครับหลายๆท่านอาจจะพอทราบหรือบางท่านอาจจะไม่ทราบ ตอนนี้ Shimano ขาดตลาดอย่างรุนแรง <laughs> หลายๆบริษัท จักรยานเขาก็เริ่มใช้เป็นผลิตตัว เขาเรียกว่าชุดขับของตัวเองขึ้นมานะครับผมเพื่อมาใส่จักรยานของตัวเอง ไม่งั้นเนี่ยไม่มีจักรยานขายเพราะ Shimano ขาดตลาดอย่างรุนแรงมากนะครับ แต่ตัวนี้ให้ Shimano Sora มาเลยนะครับ อ่ะตัวหลักอานให้เป็นแบบ หลักอานเบาอะครับหลักอาน super light ของ Dahon ของ Dahon เองมาเรียบร้อยนะครับ เบาะ อ่าเบาะตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้นิ่มขนาดนั้นแต่ไม่ได้แข็งนะครับน่าจะปั่นได้นะครับ ตัวปลอกแฮนด์ให้เป็นปลอกแฮนด์โฟมนะ อ่า คงเน้นเรื่องนั้นหนักเบานั่นแหละครับผม อ่า ตัว shifter ได้เป็น Shimano Altus นะครับผม อ่า เป็น เก้า speed Shimano Altus ตัวนี้เป็นมือเบรกของ Dahon เองนะครับ อ่า กระดิ่ง ให้มาอยู่แล้วนะครับผม จุดพับก็เป็นจุดพับมาตรฐานของ Dahon คอปรับระดับได้นะสังเกตดูคอจะปรับระดับได้นะ อ่า ตัวนี้ค่อนข้าง simple แต่ว่าได้คุณภาพที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว จุดพับของ Dahon เนี่ย มันก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับผม ทำ speed ก็ทำได้ดีด้วย เนื่องจากมันมา ห้าสิบห้า ฟันละ อ่า จานหน้า ห้าสิบห้า ฟันเนี่ยทำ speed ขึ้นสบายๆนะครับผม แล้วก็ล้อเป็น สิบหก นิ้ว ผมว่าใครที่มองล้อเล็กไว้เนี่ย และไม่ชอบดิสเบรกเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นทางเลือกที่ดีมากๆนะครับผม เพราะณปัจจุบันเนี่ย เอาแค่ในของในร้านแล้วกัน ล้อ สิบหก ที่ผมมีนอกจากไอ้ตัว Gravity นะ เนี่ยเนี่ยพวก Gravity พวกเนี้ยนะครับ ก็จะมีแค่คันนี้แหละ ที่เป็นล้อ สิบหก แล้วไม่ใช่ดิสเบรกเป็น V เบรก อันไหลให้มาจัดเต็มแบบจัดเต็มมากๆเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดู กันว่าวิธีการพับของมันเนี่ย พับแล้วออกมาเป็นแบบไหน อย่างที่บอกนะครับ Dahon เขาเชื่อใจได้เรื่องจุดพับจริงๆนะครับ อ่า มันเชื่อใจได้สองอย่างแหละ จุดพับกับราคาขายต่อ ใครที่เล่น Dahon อยู่เนี่ยคงจะรู้ดีว่า ราคาขายต่อของ Dahon เนี่ยไม่แพ้ใครในโลก <laughs> ไม่แพ้ใครในประเทศเลย โอ้โห ราคาขายต่อแข็งมากนะครับ และยิ่งช่วงหลังเนี่ยยิ่งแข็งเข้าไปใหญ่ เพราะว่าของขาดตลาดนะครับผม อ่ะ ลองเข้าไปดูใกล้ๆกันดีกว่าว่าเวลาพับแล้วมันเนียนขนาดไหน เดี๋ยวปรับไอ้นี่ก่อน ชึบ อ่ะ นี่นะครับ เนี่ยพับแล้วมันเนียน มันดูแบบเรียบร้อยนะครับผม มีแม่เหล็กมาให้ให้เรียบร้อยแล้ว มีขาตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว อ่า บันไดพับได้นะครับ เป็นบันไดเวลโก้พับได้นะครับ อ่า Dahon ล็อตนี้มาเป็นบันไดเวลโก้แทบจะทั้งสิ้น <laughs> อ่า ส่วนใหญ่มากับบันไดเวลโก้ทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ คือดูแล้วเรียบร้อยมันเป็นล้อ สิบหก ที่ผมว่าน่าใช้งานมากๆนะครับผม ใครที่อยากปั่นแบบสนุกๆอ่ะ ตัวนี้มองตัวนี้ไว้ได้เลย สองหมื่นเก้าร้อย บาท ราคาไม่รุนแรงด้วยนะครับ อ่ะ น้ำหนัก นี่ผมยกนะ เบา น้ำหนักถือว่าเบานะ เมื่อยกจริงคือเวลา อ่าตามสเปคเนี่ยบอกว่า สิบเอ็ด โล แต่เมื่อยกจริงแล้วเนี่ยผมว่ามันมีความเบาพอสมควรนะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการยกจริงเนี่ยมันก็ทำให้ เวลายกขนย้ายไปไหนเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมมากันสองสีนะตัวนี้อ่ามีสีฟ้าขาวกับขาวดำนะครับ Air Speed ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ Bike Garden นะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า เก้า นะครับผมอ่า แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี Bike Garden บี เค เค หรือติดต่อ message ใน Facebook ก็ได้นะครับอ่าตัวนี้ สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับผม สองหมื่นเก้าร้อย บาท แล้วก็ใครที่สนใจจะช็อปผ่านทางอ่า Shopee เราก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้อยู่ด้านล่างนะครับผมอ่าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาท สั่งผ่าน Shopee ได้นะครับผม search อ่า Bike Garden ใน Shopee นะครับผมก็น่าจะเจอเลยนะครับน่าจะเจอตัว อ่า น่าจะเจอร้านค้าที่ผมสร้างเอาไว้อยู่ใน Shopee นั่นแหละ ผมก็พยายามลงสินค้าขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ถ้าเกิดว่าอยากช็อปทางนั้นก็ได้นะครับ ได้ทั้งสามช่องทางนะ แล้วแต่ว่าจะสะดวกช่องทางไหนนะครับผม อ่า ตัวนี้ Dahon Air Speed ยังไงก็ฝากตัวนี้ไปอีกหนึ่งตัว ผมว่า Dahon ล็อตที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสี่ตัวเนี่ย ผมว่ามันมาจัดเต็มแบบไม่ธรรมดานะครับผม แล้วก็ ราคาก็มาดีด้วยสำหรับล็อตเนี่ย ซึ่งปกติแล้ว Dahon เนี่ยราคามันจะสูงอยู่นิดนึง แต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบสเปคกับอะไร ล็อตนี้มาค่อนข้างดีเลยนะครับผม อ่ะ ยังไงฝากไว้ด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป เดี๋ยวผมก็คงจะมีของใหม่ๆมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ของเข้าหลายอย่างอยู่นะครับผม ยังไงก็ฝากตัวนี้ไว้ด้วยอีกหนึ่งตัว รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง บ๊ายบาย